ท่านพลตรีเอกรักษ์เนี่ยบอกว่าเอ๊ะทำไมต้องมามอบตัวกับท่าน
นี่นะคะ จะใส่เซรั่มนะคะ เซรั่มนะคะ
ท่านบอกว่าก็เพราะว่าเคยเจอกันตอนที่
เซรั่มบูเต้ไว้นะคะต้องเอาตรงๆใช่ไหมคะครูดาว
อดีตผู้กำกับโจ้เขาเคยไปทำงานอยู่ที่พิษณุโลกที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหก
ตรงๆใช่ไหมคะ ขึ้นแล้ว
แต่ย้ายมาที่สภ.เมืองนครสวรรค์
ตรงๆอันนี้ตรงแล้ว
เราก็เลยติดต่อมานะครับ
โว
ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ มันมีกล้องวงจรปิดตามเส้นทางต่างๆนะฮะ
โว
ที่อดีตผู้กำกับโจ้เขาหลบหนีไปนะครับ
ตรงไหมคะแบบนี้ตรงใช่ไหมคะ
เป็นเส้นทางตั้งแต่ที่พักย่านรามอินทรานะครับ
ตรงใช่ไหมคะ ไหลมาแล้วนะคะ ไหลมาแล้ว
โดยพบเส้นทางในการหลบหนีเนี่ย
เราต้องต้อง
จนกระทั่งเดินทางไปที่จังหวัดชลบุรี
เอียงไหมคะเอียงไหมคะ
ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
อือหือ
บ้านที่รามอินทราเนี่ยความจริงเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบอยู่วันนึงนะ
ไหลมาแล้วนะคะ
วันนั้นไม่เจอใครเลยแต่เจอรถหรูยี่สิบเก้าคันนะฮะแล้วก็มีคนงานอยู่ที่บ้าน
นี่นะคะ
พบว่าอดีตผู้กำกับโจ้เนี่ย
เนี่ยจะมองเห็นนะคะ
ใช้รถคันเล็กนะครับในการหลบหนีหลีกเลี่ยงนะไม่ให้เป็นจุดสนใจนะครับ
เห็นใช่ไหมคะ เห็นใช่ไหมคะ
ออกจากบ้านพักย่านรามอินทราตั้งแต่เวลาประมาณ สิบห้านาฬิกายี่สิบสี่ สิงหาคมนะครับมันคาบเกี่ยวกับเวลาที่มีการเปิดคลิป
สไลเดอร์ลงมาแล้วนะคะสไลเดอร์ลงมาแล้วนะคะ
ที่เอาถุงไปคลุมหัวผู้ต้องหาเขาเลยอ่ะ
จุดตรงปลายแล้วนะคะ
เนี่ยช่วงนี้เลยนะครับ บ่ายๆยี่สิบสี่ สิงหาคมนะครับ
สไลเดอร์
ขับรถคันสีดำออกจากบ้านไปจากนั้นเปลี่ยนเป็นรถอีกคันหนึ่งนะฮะจากฟอร์ดสีดำเนี่ย
กำลัง ลงมาจากดอยนะคะแล้ว หยดติ้ง
เปลี่ยนเป็นมินิคูเปอร์สีน้ำตาลแถวแถวใต้ทางด่วนใกล้ๆบ้าน
ติ้ง
นี่ฮะจะเห็นว่ามีการเปลี่ยนรถนะครับ
ติ้ง
จากนั้นก็ขับรถมุ่งหน้าไปทางถนนมอเตอร์เวย์นะครับมุ่งหน้าไปยังอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี
ถือว่าเบี้ยวไหมคะแบบนี้
จะมีภาพรถวิ่งอยู่บนมอเตอร์เวย์นะครับ ซึ่งชุดสืบสวนเนี่ย เขาไปแกะรอยไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดนี่ฮะจนเจอคันนี้นะครับมินิคูเปอร์
นี่นะ
วิ่งอยู่ในพื้นที่จังหวัดชลบุรีตอนช่วงช่วงช่วงสักประมาณสี่โมงเย็นละ
ค่ะ
ใกล้สี่โมงเย็นนะก็ออกจากบ้านที่รามอินทราบ่ายสาม